แมท ภีรนีย์เคลียร์ใจหลังตกเป็นแพะรับบาป เป็นสาวแซ่บอีกคนที่กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทย หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ทางด้านแมทนั้นกลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้น หลังห่างหายไปนานรวมถึงกำลังจะมีผลงานละครเร็วๆนี้ ล่าสุดได้ไปออกรายการทอล์กกะเทย โดยมีทางด้านปอมแปม ปิงปองและใบเฟิร์นเป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมเปิดใจนางเอกดังแมท ภีรนีย์ตกเป็นแพะรับบาปนาน 12 ปี ซึ่งหลายคนอาจไม่ทราบว่าแมทนั้นเป็นเพื่อนใบเฟิร์นมานานแล้ว โดยใบเฟิร์นเล่าว่าต้องย้อนไปช่วงมหาลัย เดินเข้ามาวันแรกเจอกับเขาสวยมาก ไม่แต่งหน้าไม่ทำผม แต่เดินมาก็คือนางแบบเลย และมีช่วงหนึ่งในรายการทางด้านแมทได้เล่าว่ามีเรื่องของเมาส์ไปเข้าค่ายกันที่ห้วยตีนตก ใบเฟิร์นไม่สบายนอนคลุมโปงอยู่ในห้อง ซึ่งก็มีเพื่อนๆคนอื่นนั่งทำงานอยู่ในห้อง และทีนี้มีเพื่อนอีกกลุ่มเข้ามาถึงก็กระโดดเลย ซึ่งทางด้านใบเฟิร์นก็บอกว่าไอ้แมท ไอ้แมทเลยแกนนำ ซึ่งทางด้านแมทรีบแก้ตัวว่าไม่ใช่นะ อันนั้นคือภาพของเฟิร์นในผ้าห่ม ก่อนจะเล่าความจริงว่า คนที่นั่งอยู่ในห้องจริงๆ มันก็รู้อยู่แล้วว่าเฟิร์นอยู่ตรงนี้ พอเพื่อนกลุ่มใหม่เข้ามากระโดดแล้วได้ยินเสียงปักก็รู้แล้วว่าโดนแน่ๆ ทีนี้เฟิร์นเปิดผ้าห่มเอาหน้าขึ้นมา พวกนั้นวิ่งออกไปจากห้อง เหลือแมทคนเดียว เขาก็คิดว่าแมทเป็นคนทำ หันมาวินแมทใหญ่เลยว่าแมททำ ทำไมชีวิตแมทเป็นแพะรับบาป10 กว่าปีนะที่ผ่านมา ก่อนที่ทางด้านสาวเฟิร์นนั้นจะยกมือไหว้ขอโทษที่เข้าใจเพื่อนผิดไปนั่นเองค่ะ